อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับบูทีวี โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม GGWP นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาบอก ว่าทำไมถึงไม่อัพคลิปนะครับผมก็เนื่องจากในตอนวันปิดเทอมนะครับผม ผมได้ไปบ้านย่านะครับ แล้วผมเป็นเพื่อนกับฮอปซ่าเกมเมอร์ทีวีนะครับผมก็ได้ไป cast เกมร่วมกันนะครับผมแต่เผอิญว่าเน็ตที่นู่น มันกาก <laughs> มันกาก นะฮะเลยอัพคลิปลงไม่ได้เลยครับผมซึ่งอัพคลิปแค่3นาทีเนี่ยล่อไปประมาณครึ่งวันนะฮะ ครึ่งวันอะแล้วหรือว่ามีอยู่วันหนึ่งนะว่าไอคอปซ่านะฮะได้ทำการอัพคลิปนะครับผมแล้ว มันโหลดได้ 90% นะฮะแล้วมันก็ น้องมันฮะไปโดนปลั๊กหลุดบึบดับ มันเลยเครียดครับไม่ลงแม่ง <laughs> ผมก็มีความคิดเห็นเหมือนกันว่า พวกเราก็ได้คิดกันว่าให้เรา cast เกมกันดีกว่า แล้วค่อยอัพลงที่หลังนะครับ ตอนกลับบ้านนะครับผมก็ นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะอัพคลิปลงรัวๆนะครับผมก็ นะ โอเค bye bye <laughs> กูมาบอกเรื่องแค่เนี้ยโอ้